หนูอยากให้รัฐบาลนะคะ มีการแจ้งเตือนทาง SMS มีการแจ้งเตือนทางแอปพลิเคชันโซเชียล
เร็ว
และจะบอกว่าถึงแผ่นดินไหวแต่ประชาชนไม่ไหวแล้วค่ะ เราต้องตั้งสติให้มัน หนูอยากให้รัฐบาลนะคะ มีการแจ้งเตือนทาง SMS มีการแจ้งเตือนทางแอปพลิเคชันโซเชียล
เร็ว
และจะบอกว่าถึงแผ่นดินไหวแต่ประชาชนไม่ไหวแล้วค่ะ ซึ่งไม่มีหนูหนูไม่ได้เผื่อใจเพราะหนูตั้งใจหนูไม่ได้เผื่อใจเลย หนูคิดว่าถ้าหนูไม่เข้า
ก็คือไม่เข้า
ก็ต้องไปกลับไปร้องเพลงกับแม่
เออ
เพราะว่าหนูก็บอกบอกป๊าป๊านะว่าป๊าป๊าหนูก็หนูก็อยากได้อยากแบบอันนี้ด้วยใช่อยากเข้าทีมแล้วก็อยากได้แกรนด์พอยต์ด้วย
เออ เออ คือตอนนี้เราพร้อมกลับไปสร้างประวัติศาสตร์ การเป็นนาตาชาโรมานอฟ
อ๋ออ่ะไม่ไม่
อีกแล้ว
คือคือรอบนั้นค่ะกับรอบนี้จะไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่ารอบนั้นเราไปแบบคอนเสิร์ตที่แบบเอ่ออาจจะแบบไม่ได้เป็นทางการมา
อ่า
แต่อันนี้ไปในในแบบ feel แบบ มีเพื่อนๆมีทีมงานไปในนามมิสแกรนด์
อ่า
เห็นว่าตั้งแต่ยังไม่มงงานเข้ามาเยอะมาก
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งซึ่งเราอ่ะ ไม่ได้เป็นคนที่ลงเพราะว่าเราไม่สามารถจะรับได้
อ่า
มันมีหลาย คือเราอ่ะคิดว่ายังไงเราก็ต้องเป็น queen ภาค ซึ่งไม่มีหนูหนูไม่ได้เผื่อใจเพราะหนูตั้งใจหนูไม่ได้เผื่อใจเลย หนูคิดว่าถ้าหนูไม่เข้า
ก็คือไม่เข้า
ก็ต้องไปกลับไปร้องเพลงกับแม่
เออ
เพราะว่าหนูก็บอกบอกป๊าป๊านะว่าป๊าป๊าหนูก็หนูก็อยากได้อยากแบบอันนี้ด้วยใช่อยากเข้าทีมแล้วก็อยากได้แกรนด์พอยต์ด้วย
เออ เออ คือตอนนี้เราพร้อมกลับไปสร้างประวัติศาสตร์ การเป็นนาตาชาโรมานอฟ
อ๋ออ่ะไม่ไม่
อีกแล้ว
คือคือรอบนั้นค่ะกับรอบนี้จะไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่ารอบนั้นเราไปแบบคอนเสิร์ตที่แบบเอ่ออาจจะแบบไม่ได้เป็นทางการมา
อ่า
แต่อันนี้ไปในในแบบ feel แบบ มีเพื่อนๆมีทีมงานไปในนามมิสแกรนด์
อ่า
เห็นว่าตั้งแต่ยังไม่มงงานเข้ามาเยอะมาก
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งซึ่งเราอ่ะ ไม่ได้เป็นคนที่ลงเพราะว่าเราไม่สามารถจะรับได้
อ่า
หนูไม่ได้เผื่อใจเพราะหนูตั้งใจหนูไม่ได้เผื่อใจเลย หนูคิดว่าถ้าหนูไม่เข้า
ก็คือไม่เข้า
ก็ต้องไปกลับไปร้องเพลงกับแม่
เออ
เพราะว่าหนูก็บอกบอกป๊า ว่ามามาหนูก็หนูก็อยากได้
ตกใจเนี่ย
หรอ
ตอนแรกกลัวพี่ฟ้ากลัวดีพี่ฟ้าเข้าใจ
ตกใจเลย เออ
โอ้ช่างเดียวกันนี่ตกใจเลยนะรู้อีกทีคือแบบแสกผมนี่จะไปขอแสกข้างเดียวกันอะ
โห
ดูดิดูดิเขามีความแบบ
อันนี้จะร้องเพลงได้ยังตามแม่มาแล้วเนี่ยเขาอยากให้
เออ เส้นทางฝันเส้นทางฝัน
อ่ะ
แม่มาฟังด้วย
เออ เขาอยากให้ลอง
ไม่จริงๆแล้วอ่ะพี่มิเชลอะก็เข้าแกรนด์วอยซ์
อ๋อ
จริงหนูเป็นคนที่สิบสามแม่รู้ป้าเมื่อวานอะ
จริงเหรอ
วันนี้หนูเลยประชดเอาเอาขนนกมาเป็นแกนไว้
อ๋อเมื่อวานไม่ได้ขึ้น
อยากเป็นแกนไว้
เออ
บอกหน่อยมากแต่ว่า
เออ
คือเขาทำได้ดีมากคุณอาคือเมื่อวานอะตอนที่หนู
เออ
Amazing มากว่าเฮ้ยเราอยู่กับนักร้องเหรอ
ประกาศนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยหนู
เออ
น้องๆรายชื่อ
Amazing
เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาเป็นนัก
จังหวัดต่อไปนี้
เราไม่
ร้อง
ให้กลับไปเปลี่
เคยรู้เลย
โ
ยนชุด
เขาไม่เคยเปิด
ห
ว่ายนำ
เสียง้สักท่อนยังไม่เคยได้ยิน
และ
หรอ
จริงเขาเก็บไว้บนเวทีอย่างเดียว
ถ่ายรูปกับอธิภานะคะ
เออ
เพราะว่าเสียง
ภูเก็ต
คือวันนี้ทั้งวันไม่พูดเลยอ่ะ เพราะว่าเก็บเสียงไว้
กาฬสินธุ์
เออ
ขอนแก่น
ยังไม่ได้
เออ
ลำพูน ลำปาง
เขา
สงขลา
เขาเรียกอะไรครับ
พัทลุง
อ้าว
สระแก้ว
อ้าว
ราชบุร
อ้าว
ี สุราษฎร์ธาน
อ้าว
ี ชุมพร
อ้าว
แพร่
แพ้เว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยบ๊ายบาย
สมุทรสงครามค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายร้องเพลงเส้นทางฝันด้วยเลย
ลุงไงมันอยู่นู้นลุงไงไปแล้วไปแล้วนู่นนู่นนู่น
นี่นี่นี่เขาอยู่นี่
วันวันๆก็บ่นอยากหน้าเหมือนแม่
เออ
แล้วเดี๋ยวพอไปอยู่กับพี่ฟ้าก็หนูเหมือนพี่ฟ้าตอบโจทย์
เออ
พอเนี่ยอยู่ใกล้ๆแม่ก็หนูอยากสวยเหมือนแม่ทุกวัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เมื่อวานเหมือนปะพี่เชฟวันเหมือนปะรอบรอบนั้นเขาเหมือนปะ
เขาเหมือนจะตกใจเนี่ยตอนแรกกลัวพี่ฟ้ากลัวดีพี่ฟ้าเข้าใจ
หรอ ตกใจเลย เออ
โอ้ช่างเดียวกันนี่ตกใจเลยนะรู้อีกทีคือแบบแสกผมนี่จะไปขอแสกข้างเดียวกันอะ
โห
ดูดิดูดิเขามีความแบบ
อ่ะ อันนี้จะร้องเพลงได้ยังตามแม่มาแล้วเนี่ยเขาอยากให้แม่มา
เออ
อ่ะ
ฟังด้วย
เออ เขาอยากให้ลอง
ไม่จริงๆแล้วอ่ะพี่มิเชลอะก็เข้าแกรนด์วอยซ์
อ๋อ
จริงหนูเป็นคนที่สิบสามแม่รู้ป้าเมื่อวานอะ
จริงเหรอ
วันนี้หนูเลยประชดเอาเอาขนนกมาเป็นแกนไว้
อ๋อเมื่อวานไม่ได้ขึ้น
อยากเป็นแกนไว้
เออ
บอกหน่อยมากแต่ว่า
เออ
คือเขาทำได้ดีมากคุณอาคือเมื่อวานอะตอนที่หนู
เออ
Amazing มากว่าเฮ้ยเราอยู่กับนักร้องเหรอ
ประกาศนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยหนู
เออ
น้องๆรายชื่อ
Amazing
เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาเป็นนัก
จังหวัดต่อไปนี้
เราไม่
ร้อง
ให้กลับไปเปลี่
เคยรู้เลย
โ
ยนชุดว่าย
เขาไม่เคยเปิด
ห
น้ำ
เสียงสักท่อนยังไม่เคยได้ยิน
และ
หรอ
จริงเขาเก็บไว้บนเวทีอย่างเดียว
ถ่ายรูปกับอธิภานะคะ
เออ
เพราะว่าเสียง
ภูเก็ต
คือวันนี้ทั้งวันไม่พูดเลยอ่ะ เพราะว่าเก็บเสียงไว้
กาฬสินธุ์
เออ
ขอนแก่น
ยังไม่ได้
เออ
ลำพูน ลำปาง สงขลา
เขาเรียกอะไรครับ
พัทลุง
อ้าว
สระแก้ว
อ้าว
ราชบุร
อ้าว
ี สุราษฎร์ธาน
อ้าว
ี ชุมพร
อ้าว
แพร่
นี่นี่นี่เขาอยู่นี่
วันวันๆก็บ่นอยากหน้าเหมือน
การเป็นนาตาชาโรมานอฟ
อ๋ออ่ะไม่ไม่
อีกแล้ว
คือคือรอบนั้นค่ะกับรอบนี้จะไม่เหมือนกันค่ะ
เออเออ
เพราะว่ารอบนั้นเราไปแบบคอนเสิร์ตที่แบบเอ่ออาจจะแบบไม่ได้เป็นทางการมาก
อ่า
แต่อันนี้ไปในในแบบ feel แบบ มีเพื่อนๆมีทีมงานไปในนามมิสแกรนด์
อ่า
ธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็จริงค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสติให้มัน หนูอยากให้รัฐบาลนะคะ มีการแจ้งเตือนทาง SMS มีการแจ้งเตือนทางแอปพลิเคชันโซเชียลต่างๆ และจะบอกว่าถึงแผ่นดินไหวแต่ประชาชนไม่ไหวแล้วค่ะ Thank you
ขอบคุณครับ มิสแกรนด์แพร่
ธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็จริงค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสติให้มัน หนูอยากให้รัฐบาลนะคะ มีการแจ้งเตือนทาง SMS มีการแจ้งเตือนทางแอปพลิเคชันโซเชียลต่างๆ และจะบอกว่าถึงแผ่นดินไหวแต่ประชาชนไม่ไหวแล้วค่ะ Thank